พอเห็นเด็กเด็กเด็กๆกลับมาอยู่
Bang ที วี
กับ
อืม
นางบีกับอ้ายสติ๊กเห็นบอกค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเลยค่าค่าเทอมค่าเรียนหนังสือของสามสี่คนเห็นบอกจ่ายเป็นล้านเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปีละเหรอคะ
ปีค่ะ
สามคนเรียนโรงเรียนอะไร
สองคนค่ะ
สองสองคนเอง
ใช่ค่ะ คือหนูเจสกับหลวงพ่อ
จันออสอ่ะ
เอาแล้ว ออสแล้ว
ไม่อยากไปเรียนครับ
ออสไม่อยากเรียนครับ
จันออสไม่อยากเรียนอาจารย์ออสอยากเป็นเด็กแว้นเหมือนยายแพท
ใช่ครับ
ความใฝ่ฝันมาเหมือนกัน โอ้ยอาจารย์ออส
อ๋ออยากเป็นเด็กแว้น
ไม่อยากครับ
ไม่ได้
เป็นแล้วครับ
เฮ้ย
เป็นแล้ว ไม่ได้ได้ได้ยังไงเป็นแล้ว
ชื่อชื่อน้องคันนี้ชื่ออะไรคะ
มีหลายคำเยอะเกินครับตั้งชื่อหมดไม่ได้ครับ
รถ เฮ้ย
เออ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 
จะไปตั้งได้ไงออสไม่มีรถมึงสักคัน
คือยังไงอ่ะแม่บีคือกลับมาสามคน
ค่ะ
อืม
คุณเขาแสดงเจตนารมณ์ว่าขอญาตไม่เรียนอย่างนี้เหรอแม่
ตอนแรกอะแม่จะให้เรียนถามเขานะคะว่าหนูอยากเรียนไหม
อืม
เขาก็บอกว่าหนูไม่อยากเรียนแล้วมามีเราก็จะไม่บังคับถ้าลูกไม่ชอบ
อืม
ในความรู้สึกลึกๆของของแม่จริงๆก็อยากให้เขาเรียน
เขาเรียนเออ
เพราะว่าเราไม่มีโอกาสเรียน
อืม
เออ
แต่เขามีโอกาสเรียนแต่เขาไม่อยากเรียนแต่
อืม
อืม
ว่าให้หนูบังคับไม่บังคับหรอก
ไม่บังคับ
ไม่บังคับค่ะ
เห็นบอกว่าให้ออสไปเลือกมาว่าอยากจะเรียนอะไรแล้วเขาก็มากลับมาบอกนะเออ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือวันนั้นน่ะเขาก็เดินเข้ามาอย่างดีมาดอย่างเท่มามิครับ โอ้ตัดสินใจแล้วครับว่าโอ้จะไปเรียนอู้คนเป็นแม่ข้างในนี้คือแบบฟูมาก
โอ้ โอ้ดีใจ
ดีใจ
โอ้ลูก
พอหายไปกลับมาตอนเย็น หนูไปไหนมาลูกไปสมัครเรียนครับ
เออเออ
รอลูกที่ไหนอ่ะหนูโอ้ไปสอบถามข้อมูลอะไรเขาเรียบร้อยแล้วครับมามีเขาบอกว่าพรุ่งนี้ไปได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
หุย
โรงเรียนอะไรอ่ะ
โรงเรียนอะไรเหรอลูก
เออ
มวยไทยครับ
<laughs>
เราคือแบบว่าหืมก็เลยอดด่ามันไม่ได้ค่ะเนี่ย
เอาก็ก็ก็ไปเรียนจริงอ่ะ
ไปเรียนอะไรเหรอลูกไปไปโรงเรียนไหนมวยไทยครับนั่งงั้นนะ
ฮัลโหล
เออเออเออฮัลโหล
โอ้
Jensen hold hold the hold the print Thank you
โอ้โห
ว้าว สวัสดีครับค่ะ
เจ็ดเดือนแล้
โอ้โห โอ้โห
ว
ยิ้มโอ้
<laughs>
โห
ฮัลโหล
จริงหรือเปล่าจริงโอ้โหเรื่องจริงใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
เรื่องนี้คือนี่ไงถูกต้อง
อ่าฮะ เออเออ
ใช่คุณอา
เออเออ
เรื่องที่เล่ามาคือ
เออ
ใช่
เออขำไหมขำไหมตลกไหม
เอ้
เออใช่ใช่
ย
แหม่ น่ารักจริงๆอ่า
ใช่ไหมคะ
จอนเขียบ
อืม สรุปก็คือ มวยไทย
ไปเรียนมวยไทยค่ะ
แล้วเรียนจริงจังไหมแม่
พอหลังจากที่จ่ายค่าเทอมไปอีกวันหนึ่งหายค่ะ
อืม
ทำไมอะ
<laughs> หายไม่ได้ไปอีกเลย
<laughs> ทำไมอะ
พ่อเราไปสุรินทร์
ใช่ค่ะ คุณไปหัดขี่ม้าไปเลย
ทำไม เออ
กีฬาต่อไปคือขี่ม้าค่ะ
เออไปเรียนเหมือนกันเรียนขี่ม้า
ไม่ค่ะ ไปเอาม้าที่บ้านนั่นแหละค่ะ ไปจูงออกมาแล้วก็โดดขึ้นขี่เลย
ดีแม่ ที่เขาขี่
<laughs> ใช่ไหม
ม้า you ride horse อย่างเดียว ล่าสุด you ขี่ควาย
ครับได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
เลอ
ครับ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่บ้านมีม้ามีวัวไอ้นี่ควาย
มี
เห็นไหมลูก
มีควายมี
ควายหรือวัว
ควาย
ควาย
หมาหมาเยอะมากเลยครับที่บ้าน
ไอ้เนี่ยหมาหรือม้า
หมา
โอเคหมา
หมากับหมาม้า
หมา
หมา
หมากับม้าครับ
หมาม้าค่ะ
หมากับม้าด้วยหมาด้วย
อ่
ครับ
เออเออ
ทั้งสอง
โอ้โหชอบ
ค่ะ เป็ดไก่มีมีทุกอย่างค่ะ
ไก่เป็ด
ค่ะ
มีหมดครับ
มีโอ้
หมู
ความ
หมู
ฮะโอ้ครบ
ครบ
ตอนนี้เรามีธงในใจหรือยังครับอาจารย์ออสว่าเรามุ่งไปทางไหนมวยเราพักละ
เลี้ยง
ยังรู้เลยครับตอนนี้
อาหาทางก่อน
ยังยังอ่า
ครับ
หาทางก่อน
กำลังค้นหาตัวเอง
ค้นหาตัวเองอยู่
อ่าอายุยี่สิบอะเนาะก็ยังไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ไม่น้อยแล้วนะ
ครับ ครับ
ต้องรีบแล้วนะ <laughs>
<laughs>
เจสสิก้าล่ะเจสสิก้าอยากเป็นอะไรอยากเรียนอะไร
I want to be a doctor.
ฮะ
A doctor.
A doctor.
That's good That's good
ว้า ว
หลวงพ่อล่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
What do you want to be when you grow up?
Athlete.
Athlete. Oh อยากเป็นนักกีฬา Oh what what type?
What kind?
How?
Um, track.
Running,
Running. Ah, running, tracking, running.
tracking.
Oh, good, good. อยากเป็นนักกีฬาก็ดี
Not e-sport?
Not e-sport. <laughs> Not e-sport. No, no, no.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เซมียาสีฟันหนึ่งตัวค่ะจะมาแนะนำกันนะคะ นั่นก็คือยาสีฟันณวาจาของหมอปลายพรายกระซิบนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหมอปลายเนี่ยเป็นคนที่ต้องพบเจอผู้คนเยอะแยะมากมายค่ะ เพราะฉะนั้นหมอปลายจึงให้ความสำคัญกับกลิ่นปากนะคะ และปัญหาในช่องปากมากๆเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่างหมอปลายลงมือทำแล้วมันต้องดีจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงไม่ทำให้เสียชื่ออย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งยาสีฟันณวาจาหลอดนี้นะคะ มีสุดยอดส่วนผสมหลักอยู่ สอง ชนิดด้วยกันค่ะ ชนิดแรกนะคะ นั่นก็คือเกสรดอกบัวหลวงค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะสามารถลดการอักเสบและยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ระหว่างที่คุณแปรงอยู่จะมีกลิ่นหอมสดชื่นมากๆเลยค่ะ และนอกเหนือจากนะคะเกสรดอกบัวหลวงแล้วเนี่ยยังมีเกลือฮิมาลายันอีกด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเกลือบริสุทธิ์ค่ะ ที่ไม่ผ่านการสกัดใด ๆ เลยนะคะ และนอกจากนี้แล้วเจ้าเกลือตัวนี้แหละค่ะ ยังลดการสะสมของคราบพลัคได้เป็นอย่างดีด้วย ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าคราบพลัคเนี่ยจะเป็นปัญหาหลักนะคะของช่องปากหรือว่าสุขภาพเหงือกนั่นเองนะคะ และเจ้าเกลือฮิมาลายันตัวนี้แหละค่ะ ยังสามารถฟื้นฟูและก็ลดการอักเสบของเหงือกได้เป็นอย่างดีได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะยังช่วยระงับกลิ่นปากได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ และยังไม่เพียงแค่นั้นนะคะ วันนี้ค่ะยาสีฟันณวาจาค่ะยังเหมาะมากๆสำหรับสายมูต้องฟังทางนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าหมอปลายเนี่ยทำการปลุกเสกด้วยตัวเองกับมือเลยนะคะ และทำการปลุกเสกทั้งหมดทุกขั้นตอนของการผลิตยาสีฟันณวาจาเลยค่ะทำให้ยาสีฟันตัวนี้นะคะ มียมคุณที่ครบถ้วนนะคะ ช่วยให้วาจามหานิยมค่ะ เสริมเสน่ห์แห่งคำพูดค่ะ เจรจาราบรื่นนะคะ แล้วก็เรียกโชคทรัพย์ได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสายมูห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะวันนี้พิเศษมากๆนะคะสำหรับแฟนๆรายการตีสิบเดย์นะคะ วันนี้จะมีโปรโมชั่นมามอบให้นะคะยาสีฟันณวาจาหนึ่งหลอดแบบนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท วันนี้ซื้อ หก หลอดนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่คุณไม่ต้องจ่ายค่ะ จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ไปถึง หก หลอดนะคะ ย้ำว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ไปถึง หก หลอดนะคะ ใช้ได้นานหลายเดือนเลยทีเดียวนะคะ รับสิทธิ์ง่ายๆค่ะ แค่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ กดดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน ศูนย์ศูนย์ห้า สี่เหลี่ยม จากนั้นกดโทรออกนะคะ และรอเสียงจากสายอัตโนมัตินะคะ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เราจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ และที่สำคัญยังไม่ต้องจ่ายเงินค่ะ จ่ายตอนที่ของอยู่หน้าบ้านแล้วนั่นเองนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางฟรีด้วยนะคะ รีบด่วนเลยนะคะ ให้โทรมาที่เบอร์ดอกจันนะคะ เจ็ดหกสี่ ดอกจัน ศูนย์ศูนย์ห้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ให้ add ไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอดณวาจาหนึ่งศูนย์นะคะ แอดณวาจาหนึ่งศูนย์นะคะ รีบโทรเข้ามาด่วนนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ มาเสริมความมั่นใจด้วยการใช้ยาสีฟันณวาจาของหมอปลายพายกระซิบด้วยกันนะคะ
ตั้งแต่ลูกๆมานี่ นางบีเลิกด่าไอ้สติ๊กไปแล้ว
ใช่ค่ะนางบีเลิกด่า
เออเพราะ
ปกติเวลา
เลยค่ะ
เออ
แม่ไลฟ์เนี่ย ก็คือด่าช่ำ
<laughs> อย่าง
ด่าซุมื้อ
เออ
เออ
เศร้าด่าเหรอเด้
บ่
บอก
ด่าสองคนด่าออสตินกับด่าผัว
<laughs> ด่าออสตินกับด่าผัว
อีหลี
เออไม่ไม่ไม่ตะกี้เนี่ย
นิดหน่อย
ค่ะ
ไอ้สติ๊กเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ผ่านพวก
ค่ะ
food court อะไรพวกนี้สาวๆก็กรี๊ดใหญ่ว่านี่นี่ไงนี่ไงเออไอ้ไอ้สติ๊กอีกสองคนเนี่ยถามว่าใครอะไอ้สติ๊กบอกที่ที่ออกรายการแล้วโดนเมียด่าบ่อยๆอะ
ค่ะ
<laughs> มันมีมีชื่อเสียงแบบนี้มากนะครับนางบีเนี่ยมีชื่อมากในการด่าผัวครับ <laughs> เออ
<laughs> ก็
น้อยลงละ
ด่าน้อยลงเพราะว่าด่าลูกมากกว่าค่ะตอนนี้
ด่าอาจารย์ออสมากกว่า
ใช่ค่ะ
เออ
ดี
จริงค่ะ
แล้ว อาจารย์ออสบอกว่าอะไรไปไปมาแกด่าตัวเองเหรอ
ใช่ชอบด่าตัวเองครับแม่
ถ้าทำไมเขาถึงด่าตัวเองอย่าง
ไม่รู้เขาก็บอกแม่มึงดี
อ๋อแม่มึงติอ๋อ
แล้วแม่ออสตินเป็นใครก็เป็นนางบีครับ
เออ
เนอะ
กูยอมแล้ว
อ๋อ
อาจารย์ออส อาจารย์สุดยอด แม่มึงติอ๋อ
แม่มึง
กูยอมมึงแล้ว
มีคลิปด้วยนะฮะมีคลิปด้วยมีคลิปท่านผู้ชมดูนะฮะ
มักแม่มึงสิ เขาเป็นกันเลยกับบักสติ๊กน่ะ
สี่วันที่เราไม่ได้ออกไปดื่มเด้
บอดื่มมึงก็ถือว่าออกไปแล้วมึงจะสิมาเว่าอยู่หมองนี้
ดื้อมาก
มันมีอิจฉามาก
อิจฉาแม่มึงสิ
มึงเที่ยวกับมึงกูบอกเอียงคืออยู่กับลูก อาทิตย์นี้เป็นกู
คือถ้าไม่โดนด่ากินข้าวไม่อร่อยเนาะ
ใช่ครับ
ไปไปไปเลยมึงมาอยู่บ้านตีสามตีสี่กูบอด่ามึง
เออเอา
อาทิตย์นี้เป็นกู
โอ้
ทุกวัน มีวันไหนไม่ด่าไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
ด่าซุมือ
ด่าทุก
ด่าทุกมื้อ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ